ละโว้เป็นเมืองโบราณที่มีผู้คนอาศัยมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และเป็นศูนย์กลางความเจริญของทวารวดีของอู่ทองกรุงศรีอยุธยาเรื่อยมาจนถึงรัตนโกสินทร์ ซึ่งต่อมาเปลี่ยนมาเรียกเป็นลพบุรีหรือเมืองของพระลบ ตามพระนามพระโอรสของพระรามในมหากาพย์รามายณะ ด้วยเป็นเมืองที่ผ่านอารยธรรม มาหลายยุคหลายสมัย ทำให้เมืองลพบุรีมีโบราณสถานและโบราณวัตถุ ที่นับเป็นมรดกอันล้ำค่า และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีอยู่มากมาย หนึ่งในทั้งหมดที่นับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่โบราณ ได้รับความเคารพจากชาวไทยทั่วประเทศ ซึ่งเมื่อไปถึงจะต้องแวะกราบไหว้สักการะก็คือศาลพระกาฬ บริเวณศาลพระกาฬในอดีตจะมีต้นกาลขนาดใหญ่จำนวนมาก ทำให้ฝูงลิงเข้ามาอาศัยมากมายจนกลายเป็นศิษย์เจ้าพ่อพระกาฬเรื่อยมา แม้บ้านเมืองจะเจริญขึ้น ต้นไม้ใหญ่จะหายไปเหลือเพียงต้นมะขามเทศ แต่เนื่องจากผู้คนพากันมาสักการะองค์เจ้าพ่อพระกาฬ และนำของกินมาฝากเป็นประจำ ทำให้ฝูงลิงไม่ไปไหน อาศัยอยู่กับชาวเมืองมาจนบัดนี้ เจ้าพ่อพระกาฬถือเป็นเทพอารักษ์ประจำเมืองในคัมภีร์และจารึกโบราณปรากฏนาม องค์พระกาฬชัยศรี ซึ่งเป็นเทพที่ปกปักรักษาบ้านเมือง ทำนองเดียวกับพระเสือเมือง พระทรงเมือง นอกจากนี้ ยังได้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงฤทธารานุภาพ สามารถให้คุณโทษและปรากฏบทบาทเทพแห่งความตาย ดังนั้น จึงมีผู้คนยำเกรงอย่างยิ่ง การได้มาบูชาสักการะเจ้าพ่อศาลพระกาฬ ถือเป็นการสร้าง ความสิริมงคลให้กับตนและทำให้ศัตรูยำเกรงไม่กล้าทำอันตรายอีกด้วย